การปลุกพลังจิตในตน เรียบเรียงโดยปรเมศ เสียงรัวเกราะหน้าบ้านหัวหน้าชาวเขาดังก้องขึ้นในคืนวันนั้นเป็นสัญญาณให้บรรดาชาวเขาในหมู่บ้านรีบไปรวมตัวชุมนุมกันแน่นที่บ้านหัวหน้าชาวเขาจนเต็มลานเมื่อพร้อมหน้าแล้วหัวหน้าชาวเขาก็ยืนผงาดประกาศก้อง เวลานี้มีเสือเย็นสองตัวเข้ามาพักในป่าใกล้หมู่บ้านเฮาให้ระวังอย่าไว้ใจเสือเย็นสองตัวเป็นอันขาดมันแปลงเป็นพระหมายจับพวกเรากินเป็นอาหารอย่าให้เด็กกับผู้หญิงเข้าไปในป่าผู้ชายจะเข้าไปก็ต้องเป็นหมู่หลายคนมีอาวุธกันตัวด้วยอย่าเดินป่าคนเดียวจะถูกเสือเย็นสองตัวมันตะครุบไปกิน สิ้นเสียงประกาศของหัวหน้าชาวเขาบรรดาลูกบ้านต่างหวาดผวาวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเพราะว่าชีวิตใครก็ย่อมรักตัวกลัวตายกันทั้งนั้นยิ่งถูกเสือตะครุบไปฉีกเนื้อกินเป็นอาหารด้วยแล้วสยดสยองยิ่งนัก นับแต่นั้นพวกชาวเขาต่างก็จัดชายฉกรรจ์อยู่เวรยามผลัดละ สามถึงสี่ คนอาวุธครบมือ คอยระแวดระวังเฝ้าชายป่าที่มีเสือเย็นสองตัวพำนักอยู่ในป่าทึบ จัดเวรยามคอยระแวดระวังตลอดคืนเพื่อป้องกันเสือเย็นไม่ให้รุกล้ำเข้าไปจับชาวเขากิน คำว่าเสือเย็นหมายถึงเสือสมิงซึ่งชาวป่าเชื่อว่าเป็นเสือที่มีผีสิงสามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้หลอกล่อชาวบ้านไปกินเป็นอาหารส่วนใหญ่มักจะแปลงกายเป็นหญิงสาวมาล่อเหยื่อแต่สำหรับรายนี้ชาวเขากำลังหวาดกลัวพระภิกษุสองรูปที่เข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้านภิกษุทั้งสองนั้นแท้จริงองค์หนึ่งคือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์เอกด้านวิปัสสนากรรมฐานซึ่งบรรดาพระป่าในภาคอีสานและภาคเหนือส่วนใหญ่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านโดยเฉพาะพระป่าระดับครูบาอาจารย์ ส่วนอีกองค์เป็นลูกศิษย์ติดตามท่านออกธุดงค์ ระหว่างหัวหน้าชาวบ้านตีเกราะเรียกประชุมแจ้งข่าวอันน่าพรั่นพรึงนั้นพระอาจารย์มั่นกำลังนั่งสมาธิอยู่ที่แคร่ในป่าห่างออกมาจากหมู่บ้านสองกิโลเมตรแต่ท่านก็รู้เหตุการณ์โดยตลอดด้วยญาณทัศนะของท่าน ทั้งเห็นภาพการประชุมและได้ยินคำประกาศของหัวหน้าชาวเขาที่กล่าวหาว่าท่านเป็นเสือเย็น ท่านจึงบังเกิดความสลดใจขึ้นมาทันทีที่ชาวบ้านชาวเขาเหล่านั้นสำคัญผิดว่าท่านกับลูกศิษย์เป็นเสือสมิงแปลงกายมาหมายจับชาวบ้านกินเป็นอาหารครั้นจะถอนกลดออกไปเพื่อให้ชาวบ้านเขาสบายใจหายกังวลก็เกรงจะเป็นบาปเวรภัยติดตัวชาวบ้านเหล่านั้นไป ที่พวกเขาเหล่านั้นมักกล่าวร้ายต่อพระภิกษุสงฆ์ผู้บริสุทธิ์หากแม้เมื่อชาวเขาเหล่านั้นตายไปคงจะกลายเป็นเสือสัตว์เดรัจฉานกันหมดพระอาจารย์มั่นจึงยังคงปักกลดบำเพ็ญเพียรต่อไปจนพวกชาวเขาต่างพากันสงสัยว่าทำไมเสือเย็นสองตัวจึงยังไม่ออกจากป่ามาจับพวกเขากินเสียทีเอาแต่นั่งหลับตาเดินกลับไปกลับมาคล้ายกับค้นหาอะไรสักอย่างทั้งวันทั้งคืนและเป็นเช่นนี้ทุกวันจึงพากันไปสอบถามท่านตรงๆ พระอาจารย์มั่นจึงโปรดสัตว์แก่พวกเขาเหล่านั้นว่าที่ท่านนั่งหลับตาสลับกับการเดินไปเดินมาก็เพื่อค้นหาดวงแก้วพุทโธอันเป็นดวงแก้ววิเศษสุดใครได้ไว้แล้วจะโชคดี ถ้าพวกสูจะช่วยเฮาหาให้พบก็ยิ่งดีใหญ่ใครหาดวงแก้วพุทโธพบจะมีตาทิพย์มองเห็นอะไรตามใจต้องการดวงแก้วพุทโธมีคุณประเสริฐนักผีสางเทวดาต้องกราบยิ่งพวกผีด้วยกลัวพุทโธมาก หัวหน้าชาวเขาได้ยินคำบอกเล่าเช่นนั้นก็สนใจสอบถามท่านเป็นการใหญ่ว่าใครมีสิทธิ์ค้นหาดวงแก้วพุทโธได้บ้าง พระอาจารย์มั่นก็บอกว่าหาได้ทุกคนไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย การค้นหาก็ให้ภาวนาพุทโธไม่ว่าจะนั่งยืนเดินหรือนอนให้ท่องบนเป็นประจำแล้วจะพบดวงแก้วพุทโธนั้นพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตอธิบายรายละเอียดของดวงแก้วพุทโธให้ชาวเขาทั้งหมู่บ้านฟังว่า พุทโธเป็นดวงแก้วสว่างไสวมีหลายสีจะนับไม่ถ้วน พุทโธนี้เป็นสมบัติอันวิเศษของพระพุทธเจ้าพุทโธเป็นองค์แห่งความรู้สว่างไสว ไม่เป็นวัตถุพระพุทธเจ้าท่านมอบไว้ให้เราหลายปีแต่เราเองยังหาพุทโธที่ท่านมอบให้ไม่เจอไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหน แต่จะอยู่ที่ไหนไม่สำคัญนักที่สำคัญก็คือถ้าพวกสูจะพากันช่วยเราหาพุทโธจริงๆให้พากันนั่งหรือเดินนึกในใจว่าพุทโธพุทโธ อยู่ภายในใจโดยเฉพาะไม่ให้ส่งจิตส่งใจออกไปนอกกายให้รู้อยู่กับคำว่าพุทโธเท่านั้นถ้าทำอย่างนี้พวกสูอาจเจอพุทโธก่อนเฮาก็ได้ นั่นเป็นเสมือนธรรมโมบายของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตในการแก้บาปแก้เวรให้แก่บรรดาชาวเขาที่พากันหลงผิดคิดว่าท่านกับลูกศิษย์เป็นเสือเย็นหรือเสือสมิงมาเฝ้ารอจับชาวบ้านไปกินทั้งที่ท่านกับลูกศิษย์เข้ามาในป่าก็เพื่อแสวงหาสถานที่อันวิเวกสงบสงัดเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรภาวนานั่งวิปัสสนากรรมฐานและเดินจงกรม ผลแห่งการสอนกรรมฐานแก่ชาวบ้านชาวเขาทางอ้อมนั้นปรากฏว่าชาวเขาบางคนเข้าถึงดวงแก้วพุทโธพบความสว่างไสวสุขสงบในจิตแล้วมาบอกพระอาจารย์มั่นถึงความสำเร็จนั้นอย่างตื่นเต้นท่านก็แนะให้ฝึกต่อไปจนถึงสมาธิชั้นสูงขึ้นอีกจนบรรดาชาวเขาต่างพากันเลื่อมใสท่านอย่างที่สุด เรื่องของการปลุกพลังจิตในตนให้พ้นความมืดมนอนธการซึ่งเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งทุกข์บรรลุถึงความสว่างไสวก่อความสุขสงบในจิตพ้นหมอกควันแห่งทุกข์อย่างแท้จริงนั้นทุกคนสามารถปลุกขึ้นมาได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาสูงส่งดังจะเห็นได้จากการที่พระอาจารย์มั่นท่านสอนชาวเขาให้ปลุกพลังจิตในตนจนสว่างไสวด้วยธรรมโมบายเรื่องดวงแก้วพุทโธ พระอาจารย์มั่นกล่าวว่าจิตเดิมของมนุษย์ในโลกนั้นมีธรรมชาติที่ใสสว่างแต่ที่มืดมัวไปเพราะอุปกิเลสอันหมายถึงเครื่องเศร้าหมองที่มาปกคลุมหุ้มห่อทำให้จิตแท้ดั้งเดิมไม่อาจจะส่องแสงสว่างได้ พระอาจารย์มั่นได้กล่าวเปรียบไว้ในกลอนบทหนึ่งว่า ไม้สงกหกพันง่ากระปอมกาขึ้นมือห้อยกระปอมน้อยขึ้นมือพันรั้นตัวมาบอดทันขึ้นน้ำคู่มือมือ ท่านอธิบายถึงความในบทกลอนว่าไม้สงกหกพันง่าเมื่อตัดเลขศูนย์ออกหมดจะเหลือแค่เลขหกเปรียบได้กับทวารทั้งหกเป็นที่มาแห่งกระปอมกาคือของปลอมไม่ใช่ของจริง เทียบได้กับกิเลสทั้งหลายไม่ใช่ของจริงเป็นสิ่งสัญจรเข้ามาในทวารทั้งหกนับร้อยนับพันมิใช่แต่เท่านั้นกิเลสทั้งหลายที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นมีขึ้นก็จะมีและทวียิ่งยิ่งขึ้นทุกๆวันไม่แสวงหาทางแก้ทางแก้หรือการไถ่ถอนกิเลสออกจากจิตนั้นพระอาจารย์มั่นกล่าวว่าต้องใช้อุบายแห่งวิปัสสนา เพราะธรรมชาติของดีทั้งหลายย่อมเกิดมาแต่ของไม่ดีดังดอกปทุมชาติอันสวยงามก็เกิดจากโคลนตมอันเป็นของสกปรกปฏิกูลน่าเกลียดแต่ว่าเมื่อดอกบัวพ้นโคลนตมแล้วกลับกลายเป็นสิ่งสะอาดเป็นที่ทัดทรงของพระราชาอำมาตย์อุปราชและเสนาบดีเป็นต้น และดอกบัวนั้นก็ไม่ได้กลับคืนไปยังโคลนตมอีกเลยเปรียบได้กับผู้ประพฤติภาคเพียรประโยคพยายามย่อมพิจารณาซึ่งสิ่งสกปรกน่าเกลียดจิตจึงพ้นจากสิ่งสกปรกน่าเกลียดได้สิ่งสกปรกน่าเกลียดนั้นก็คือตัวเรานี้เองร่างกายนี้เป็นที่ประชุมแห่งของโสโครกก็คืออุจจาระปัสสาวะมูดคูดทั้งปวงสิ่งที่ออกจากผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเรียกว่าขี้ทั้งหมดเช่นขี้หัวขี้เล็บขี้ฟัน เมื่อสิ่งเหล่านี้ร่วงหล่นลงสู่อาหารก็เป็นที่รังเกียจต้องเททิ้งกินไม่ได้ร่างกายเราจึงพอเป็นของดูดีถ้าหาไม่ก็จะมีกลิ่นเหม็นสาบเข้าใกล้ใครก็ไม่ได้ยิ่งเมื่อเสียชีวิตไปแล้วเน่าเหม็นผุเปื่อยเสื่อมสลายไม่มีใครอยากเข้าใกล้ นอกจากนี้ร่างกายของเรายังกระจายออกเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีจิตเป็นเอกเพื่อประโยชน์แห่งการพ้นกิเลสพ้นทุกข์เราต้องพิจารณาร่างกายของเราให้ชัดเจนแล้วแยกออกเป็นส่วนๆพิจารณาก้าวเข้าไปถอยออกมาเป็นอนุโลมปฏิโลมคือเข้าไปสงบในจิตแล้วถอยออกมาพิจารณากายอย่าพิจารณากายอย่างเดียวหรือสงบที่จิตแต่อย่างเดียวเมื่อพิจารณาจนเกิดความชำนิชำนาญแล้วหรือชำนาญอย่างยิ่งแล้วจะเกิดเห็นเอง เมื่อทุกสิ่งรวมลงเป็นอันเดียวกันว่าหมดทั้งโลกย่อมเป็นธาตุทั้งสิ้นนิมิตจะปรากฏขึ้นพร้อมกันว่าโลกนี้ราบเหมือนหน้ากลองเพราะมีสภาพเป็นอันเดียวกันไม่ว่าป่าไม้ภูเขามนุษย์สัตว์แม้ที่สุดตัวของเราก็ต้องล้มราบเป็นที่สุดอย่างเดียวกัน เห็นได้ชัดแจ้งว่าสังขารความปรุงแต่งอันเป็นความสมมุติว่าโน่นเป็นของเรานั่นเป็นของเราแท้จริงเป็นความไม่เที่ยงอาศัยอุปทานความยึดถือจึงเป็นทุกข์และธาตุทั้งหลายเขาหากมีหากเป็นอยู่อย่างนี้แต่ไหนแต่ไรมาเกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นเสื่อมไปอยู่อย่างนี้มีมาก่อนเราเกิดตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ก็เป็นอยู่อย่างนี้อาศัยอาการของจิตของขันธ์ห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณไปปรุงแต่งสำคัญมั่นหมายทุกภพทุกชาตินับเป็นอเนกชาติเหลือประมาณมาจนถึงปัจจุบันชาติจึงทำให้จิตหลงอยู่ตามสมมุติเราจึงต้องพิจารณาให้เห็นประจักษ์ว่า ตัวอาการของจิตนี้เองมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์และต้องแก้อาการของจิตให้พ้นทุกข์ การแก้อาการของจิตเราต้องปลุกพลังจิตในตนโดยการนั่งสมาธิตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งอย่าก้มหรือเงยหน้าจนเกินไป ให้พึงดูพระพุทธลักษณะของพระพุทธรูปเป็นแบบอย่างสำรวมจิตให้ดีไม่วอกแวกหรือคิดคำนึงถึงสิ่งใดทั้งสิ้นนอกจากให้นึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจพระธรรมอยู่ที่ใจพระอริยสงสาวกอยู่ที่ใจ นึกอย่างนี้จนเห็นว่าอยู่ที่ใจจริงๆแล้วทอดธุระเครื่องกังวลลงได้ไม่ต้องกลัวอะไรอื่นอีกตั้งสติกำหนดใจนั้นไว้นึกคำบริกรรมรวมใจว่าพุทโธ ซ้ำๆเป็นอารมณ์เพ่งจำเพาะจิตใจให้นิ่งไม่เผลอไปทางอื่น ระหว่างบริกรรมพุทโธจนจิตดิ่งลงสู่ภวังคจิตแล้วก็จะมีอาการต่างๆกันบางคนรวมพรึบลงบางคนรวมแวบเข้าไปแล้วสว่างขึ้นจนลืมคำบริกรรม บางคนก็ไม่ลืมแต่รู้สึกเบาในกายในใจกายเบาจิตเบากายอ่อนจิตอ่อนกายสงบจิตสงบกายตรงจิตตรงกายสมาธิจิตสมาธิกายคล่องแคล่วจิตคล่องแคล่วหายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวหายปวดหลังปวดเอวรู้สึกว่าสบายในใจมาก เมื่อเกิดอาการเช่นนั้นพึงเข้าใจว่าจิตเข้าสู่ภวังค์แล้วให้หยุดคำบริกรรมวางสัญญาภายนอกให้หมดค่อยๆตั้งสติตามกำหนดจิตจนกว่าจิตนั้นจะหยุดและตั้งมั่นลงเป็นหนึ่งอยู่กับที่เมื่อจิตประชุมเป็นอย่างหนึ่งก็อย่าเผลอสติให้พึงกำหนดอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะนั่งเหนื่อยเช่นนี้เรียกว่าภาวนาอย่างละเอียด เมื่อรู้สึกเหนื่อยจะออกจากนั่งสมาธิภาวนาให้พึงกำหนดจิตไว้ให้ดีเพ่งพิจารณาให้รู้แจ้งว่าเบื้องต้นตั้งสติกำหนดจิตอย่างไรพิจารณาอย่างไรนึกคำบริกรรมอะไรในใจจึงสงบมาตั้งอยู่อย่างนี้เมื่อใจสงบแล้วได้ตั้งสติอย่างไรกำหนดจิตอย่างไรใจจึงไม่ถอนจากสมาธิเมื่อพิจารณาเห็นแจ้งชัดแล้วพึงทำในใจไว้ว่าออกจากที่นั่งนี้แล้วนอนลงก็จะกำหนดอยู่อย่างนี้จนกว่าจะนอนหลับแม้ตื่นขึ้นมาก็จะกำหนดอย่างนี้ตลอดวันและตลอดคืนยืนเดินนั่งนอนเมื่อทำในใจเช่นนี้แล้วจึงออกจากที่นั่งสมาธินั้นและทำเช่นนี้ทุกครั้งเมื่อจะเข้านั่งสมาธิและออกจากสมาธิ พึงสังเกตว่าเมื่อเวลาที่จิตเข้าสู่ภวังค์และตั้งลงเป็นองค์มรรคสมังคีคือนิ่งอยู่ไม่ไปไม่มาไม่ออกไม่เข้าย่อมมีนิมิตต่างๆมาปรากฏในจิตนั้น ท่านที่ฝึกหัดใหม่ทั้งหลายต้องตั้งสติกำหนดใจไว้ให้ดีอย่าตกประมาทกระดากและอย่าทำความกลัวจนเสียสติอารมณ์ทำใจฟุ้งซ่านรั้งใจไม่อยู่จะเสียสมาธิเพราะนิมิตทั้งหลายไม่ใช่เป็นของเที่ยงเพียงสักแต่ว่าเป็นเงาเงาพอให้เห็นปรากฏแล้วก็หายไปเท่านั้นเองบางทีอาจนิมิตเห็นคนตายสัตว์ตายผู้ไม่มีสติมั่นย่อมกลัวแต่ถ้ามีสติแล้วย่อมไม่กลัวยิ่งเป็นอุบายให้พิจารณาเป็นอสุภะแยกส่วนแบ่งส่วนของกายนั้นออกดูได้อย่างดีแล้วน้อมเข้ามาพิจารณาภายในกายของตนให้เห็นแจ่มแจ้งจนเกิดนิพพิทาญาณเบื่อหน่ายสังเวชสลดใจทำให้ใจตั้งมั่นเป็นสมาธิมีกำลังยิ่งขึ้น การทำสมาธิหรือการปลุกพลังจิตในตนนั้นถ้าทำถูกต้องและทำเป็นประจำจะเกิดประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติอย่างมหาศาลเกิดความสุขสงบทางใจสมองปลอดโปร่งแก้ไขปัญหาชีวิตทุกอย่างที่โคจรเข้ามาสู่ตนได้อย่างวิเศษ ทำสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองพ้นจากสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ด้วยประการทั้งปวงควรที่ทุกท่านจะทดลองปลุกพลังจิตใจในตนขึ้นมาให้เกิดประโยชน์แก่ตนซึ่งไม่พ้นความพยายามไปได้